มาจ้าทุกคนเมนูแรกของเมนูเห็ดโคนน้อยนะคะ เมนูแรกวันนี้พี่นุช นำเสนอเป็น ต้มข่าไก่นะคะ ใส่เห็ดโคนน้อยก็ตามสเต็ปเราเลยนะคะ ต้มน้ำนะคะ น้ำเปล่ากับ เครื่องสมุนไพรนะคะ แล้วก็พอน้ำเดือดนะ เราก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ ใครจะใช้เป็นหมูหรืออะไรก็ได้นะ หรือจะเป็นกุ้งเป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าพี่นุชใช้เป็น เนื้ออกไก่วันนี้นะคะ หลังจากที่เราใส่ไก่ลงไปแล้วนะคะ ห้ามคนเด็ดขาดนะคะ จนกว่าน้ำจะเดือดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะทำให้น้ำซุปของเราเนี่ย ไม่คาวนะคะ ไก่ไม่เหม็นคาวไก่นะคะ แล้วก็รอน้ำเดือดนี่ พอน้ำเดือดขึ้นมาอีกครั้งนะคะ พี่นุชก็จะใส่เป็น กะหล่ำปีนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยชอบกินต้มยำไก่ใส่กะหล่ำปีนะคะ ก็จะใส่กะหล่ำปีลงไปนะ รอจนกว่า กะหล่ำปีของเราจะสลดนะคะ ก็คือตอนนี้ก็ยังไม่คนนะคะ เราก็จะยังไม่คน เราก็จะใช้เป็นทัพพีเนี่ย กด น้องกะหล่ำลงไปนะ หลังจากที่กะหล่ำของเราสลดลงไปแล้วก็นี่เลยตัวเอกของเราก็คือเห็ดโคนน้อยนะ ที่เราปลูก ด้วยมือของเราเองนะคะ ปลอดสารแน่นอนนะคะ แล้วก็น้องอวบใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ รอ ตอนนี้ก็คือคนได้แล้วนะคะ กดน้องลงไปนะคะ แล้วก็ช่วงที่ว่าเรารอให้เห็ดสุกเนี่ยนะคะ เราก็สามารถปรุงรสได้เลยเกือบลืม ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ใส่ กะทิลงไปนะคะ ก่อนใส่กะทิเนี่ยเราจะเบาไฟก่อนเพื่อไม่ให้กะทิแตกมันนะคะ เพราะเราไม่ต้องการให้กะทิแตกมัน เราใส่กะทิเพื่อให้ต้มยำของเราเนี่ยมันมีความหวานนัวนะคะ หวานปลาแรมคือหวานนิดของ มะพร้าวอะนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่เป็นใบมะกรูดแล้วก็พริกได้เลย วันนี้เสียดาย พี่นุชไม่มีพริกแห้งนะคะ พริกแห้งหมดเกลี้ยงเลย เลยไม่ได้ใส่พริกขั่วนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับต้มข่าไก่ใส่เห็ดของเรานะคะ เป็นไงน่าทานไหมคะ?